สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเจ้าแฟนๆเจ้าเหนือ ตั้งแต่เจียงไฮ้เจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง แป้น่าน ยันอุตรดิตถ์วันนี้นะคะแน่นอนคำถามของ English Breakfast มาจากภาคเหนือตอนล่างค่ะ ปากน้ำโพนะคะ คุณอรนงค์แซ่จันค่ะ เขาถามมาถึงเรื่องของ question tag ใช้อย่างไร แปลอย่างไรคะ question tag จะเป็นคำถามที่ห้อยมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ You can do it well, can't you? การทำความเข้าใจในเรื่องของ question tag นะคะ ก็มีกฎอยู่ประมาณ 3 ข้อนี่แหละค่ะ ให้จำกันง่ายๆเลย กฎข้อแรกค่ะ ถ้าด้านหน้าเป็นประโยคบอกเล่าด้านหลัง tag จะต้องเป็นปฏิเสธนะคะ ตัวอย่างเช่น You can do it well, can't you? แบบเมื่อกี้นะคะ และถ้าด้านหน้าเป็นปฏิเสธนะคะ ก็กลับกันด้านหลังจะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ You cannot do it well, can you? กฎข้อที่ 2 นะคะ รูปแบบของ tag เนี่ยก็คือการนำกริยาช่วยมาบวกด้วยสรรพนามค่ะ ตัวอย่างเช่น เอาประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ Patrick came here และก็จะทำ tag นะคะ มองไปทางไหนเนี่ยพี่นุ้ยก็ไม่เห็นกริยาช่วยเลยค่ะ ก็เลยต้องขอดึง verb to do เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องจะเห็นว่า came เป็นกริยาช่อง 2 นะคะ พี่นุ้ยก็เลยต้องขอผัน do does ค่ะ ซึ่งเป็น verb to do เนี่ยให้เข้าช่องที่ 2 ด้วยนะคะ verb to do ก็คือ did ค่ะ แต่ปัญหามันก็คืออีกค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่า tag ด้านหลังเนี่ยก็เลยต้องเป็นปฏิเสธนะคะ พี่นุ้ยใส่ didn't เลยค่ะ Patrick เนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ก็เลยต้องขอใช้สรรพนาม he ค่ะ ได้ tag เป็นอย่างนี้ Patrick came here, didn't he? ทีนี้เราลองมาฝึกฝนความชำนาญโดยการทำโจทย์กันดูสักข้อหนึ่งนะคะ สังเกตให้ดีค่ะ ใบ้เลยว่าประโยคด้านหน้าเนี่ยต้องดูนะคะ ว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธค่ะ โจทย์ก็คือ Bob rarely went home on weekends จุดๆๆตัวเลือกก็คือข้อ A didn't he ข้อ B did he ข้อ C doesn't he ข้อ D does he ลองเลือกกันดูนะคะว่าตอบข้อไหน อันดับแรกนะคะไปดูที่ went กันก่อนค่ะ เป็นอดีตนะคะ ช่องที่ 2 ของ go พี่นุ้ยจึงต้องขอตัดข้อ C กับ D ที่เป็น does ไปก่อนค่ะ เพราะว่า does เนี่ยมันเป็นปัจจุบันนะคะ มันไม่เข้ากับกริยาช่องที่ 2 ค่ะ ทีนี้เราก็ลองมาดูนะคะว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ ด้านหน้าค่ะ สังเกตมีคำว่า rarely นะคะทำให้ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธไปโดยปริยายค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มี hardly rarely seldom never อันนี้จะแปลว่าไม่หรือไม่เคยนะคะ พี่นุ้ยก็เลยต้องขอเลือก tag ให้มันเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ตอบว่า did he นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เวลาตอบคำถามพวกนี้ค่ะ ให้คิดเหมือนว่ามันเป็นคำถามธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น The food is awful, isn't it? อันนี้เป็นคำบ่นนะคะว่าอาหารแย่ใช่ไหม อีกอันหนึ่งก็ The food isn't awful, is it? สองประโยคนี้ค่ะ เวลาเราจะตอบเนี่ยให้คิดเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าอาหารมันแย่นะคะ มัน awful ก็ให้ตอบว่า yes, it is ถ้าเกิดว่ามันไม่แย่ค่ะ ก็ตอบว่า no, it is not ก็คือว่าไม่ต้องคิดแปลเป็นเหมือนภาษาไทยนะคะ เจ้าของคำถามวันนี้นะคะ คือคุณอรนงมาจากนครสวรรค์ค่ะ ขอบใจน้องเนอะที่ตามคำถามมาทีมงานเราจะส่ง Just Ask พี่นุ้ยไปให้ตั๋วเวยๆเลยเนอะและอย่าลืมนะคะทุกคนทุกภาค ภาษาอังกฤษอู้ง่ายจัดนักกะเจ้า Don't worry ถ้ามีคำถามภาษาอังกฤษอย่าลืมค่ะ ส่งหาพี่นุ้ยได้เลยที่นี่ englishbreakfast@thaipbs.or.th นะคะ และพบกันได้ผ่านทาง Facebook นั่นก็คือ www.facebook.com/ebgang มีคำถามภาษาอังกฤษนึกถึงพี่นุ้ยที่นี่เลย English Breakfast ค่ะ บ๊ายบาย